พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกานาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐกานาซึ่งตรงกับวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านนายนานาอัตโดดังกวาอาฟูโดอัตโดประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกานา กรุงอักราในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐกานาข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวกานามีความผาสุกร่มเย็นและความก้าวหน้ารุ่งเรืองประเทศไทยและสาธารณรัฐกานามีไมตรีอันดีภายใต้ความร่วมมือที่เจริญงอกงามตลอดมาในทุกๆด้านโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการเกษตรและการแลกเปลี่ยนทางเทคโนโลยีข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะสร้างเสริมความร่วมมือที่ใกล้ชิดในทุกๆด้านให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด เรื่องโภชนาการเพื่อความเสมอภาคและยั่งยืนซึ่งสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านอาหารและโภชนาการทั้งภาครัฐเอกชนร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเสริมสร้างและเผยแพร่ความก้าวหน้าความรู้ด้านอาหารและโภชนาการเพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของคนไทยมีเป้าหมายในการแลกเปลี่ยนความรู้แบ่งปันประสบการณ์และผลงานวิจัยในประเด็นเรื่องการให้โอกาสและความเท่าเทียมในการเข้าถึงโภชนาการดีสำหรับทุกคนในสังคม โดยมีนักวิชาการด้านโภชนาการนักกำหนดอาหารแพทย์พยาบาลครูอาจารย์และผู้เกี่ยวข้องกับงานด้านสุขภาพร่วมประชุมกว่า เจ็ดร้อย คน โอกาสนี้ทรงบรรยายพิเศษเรื่องความท้าทายในการบรรลุความเสมอภาคและความยั่งยืนในด้านโภชนาการทรงเล่าถึงพระประสบการณ์การทรงงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทรงพบคนที่โภชนาการไม่ดีจึงเริ่มศึกษาเพื่อช่วยเหลือและทรงส่งเสริมให้โรงเรียนในถิ่นทุรกันดารซึ่งเป็นศูนย์กลางชุมชนทำการเกษตรมีผลผลิตบริโภคได้ตลอดทั้งปีปัจจุบันพื้นที่ทรงงานในสถานศึกษารวม เก้าร้อยเอ็ด แห่งเป็นพื้นที่ที่มีระบบอาหารที่ยั่งยืนขยายผลสู่ชุมชนได้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ หมู่บ้านใน ห้าสิบสอง จังหวัดและยังขยายผลไปยังประเทศต่างๆในทวีปเอเชียแล้ว สิบ ประเทศ
ยังมีประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่เราเข้าไม่ถึงยังขาดความมั่นคงของอาหารก็ยังเรียกว่ายังยังมีอยู่บ้างดังนั้นเราก็เราก็ยังเรียกว่าบรรลุเป้าหมายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังทำไม่ได้แต่ก็พยายามทำมากที่สุดเท่าที่มากได้แล้วก็ มีคนที่ช่วยเหลือคนในพื้นที่คนทั้งเกษตรสาธารณสุขหรืออย่างรพสต บางแห่งก็มีพืชผักมีเม็ดพันธุ์พืชมีอาหารผักหญ้าที่เขาทำได้ให้ผู้ที่มารับการรักษาแล้วก็งานการ ทำด้านพวกนี้ก็เป็นไม่ใช่งานง่ายเพราะเป็นจะเรียกตัวเองว่านักพัฒนาก็ต้องอดทนมั่นคงในธรรมะคุณงามความดีแต่ต้องเชื่อถือความยึดถือความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อให้ผู้อื่นเชื่อถือและไว้วางใจเรา
ภายในงานนอกจากการบรรยายพิเศษในหัวข้อต่างๆยังมีการนำเสนอผลงานทางวิชาการและเทศกาลรวมถึงการมอบทุนส่งเสริมนักวิจัยด้านโภชนาการและมอบรางวัลแก่นักวิจัยรุ่นเยาว์ทั้งนี้การประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติเป็นเวทีสำคัญเพื่อเพิ่มพูนความรู้ส่งเสริมการพัฒนางานด้านอาหารและโภชนาการนำไปสู่การดูแลสุขภาพสร้างภาวะโภชนาการให้กับคนไทยอย่างเสมอภาคและยั่งยืน เวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยพระราชทานประกาศนียบัตรกำกับพัดกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งแด่พระสงฆ์ ยี่สิบสาม รูปและพระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งแก่ผู้บริจาคโลหิตครบร้อยครั้งผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตผู้บริจาคเงินและผู้ช่วยเหลืองานสภากาชาดไทยและกาชาดจังหวัด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยให้บริการโลหิตและส่วนประกอบโลหิตแก่โรงพยาบาลเพื่อใช้รักษาผู้ป่วยโดยไม่ได้จำหน่ายหรือคิดค่าโลหิตซึ่งได้รับจากการบริจาคโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนของผู้บริจาคโลหิตทั่วประเทศตามปณิธานที่สภากาชาดไทยเป็นองค์กรไม่แสวงผลกำไร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนสภากาชาดไทยพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกรรมการสภากาชาดไทยและผู้แทนภาคที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวพระราชทานเกียรติบัตรการแต่งตั้งประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดแก่ผู้ราชการจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่และเกียรติบัตรการแต่งตั้งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่รวมทั้งพระราชทานเข็มกลัดพระนามาภิไธยสธประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยห้าสิบสอง เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของสภากาชาดไทยมีระเบียบวาระต่างๆอาทิรายงานความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทยรายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงของสภากาชาดไทยรายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการทางการแพทย์สภากาชาดไทยการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการโลหิตอวัยวะและผลิตภัณฑ์ชีววัตถุสำนักงานจัดหารายได้เสนอรายงานการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทยในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์เสนอกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมบรรเทาทุกข์อื่นๆ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงร่วมงาน International Tourismus Board สองพันยี่สิบสี่ ณ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาท้องถิ่นสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หก ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงร่วมงาน International Tourismus Board สองพันยี่สิบสี่ หรือ ไอ ที บี Berlin สองพันยี่สิบสี่ ตามคำกราบทูลเชิญของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท ณ ศูนย์การจัดนิทรรศการ เมเซอร์เบอร์ลิน Exhibition Ground กรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์แก่คณะสื่อมวลชนไทยเกี่ยวกับกระแสซอฟต์พาวเวอร์ ห้า เอฟ ทั้งอาหาร food แฟชั่น ภาพยนตร์ ฟิล์ม เทศกาลประเพณี festival และศิลปะการต่อสู้ fight โดยทรงยกตัวอย่างเรื่องมวยไทย ซึ่งเป็นที่สนใจของ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
Film food fashion โอเค fight ก็ fight นี่นี่รวมถึงแม่ไม้มวยไทยเอ่อก็เป็นศิลปะเหมือนกันใช่ไหมเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยเป็นเป็นกีฬาด้วยเอ่อ ฝรั่งมวยไทยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดังไปทั่วโลกอยู่แล้ว แต่ทีนี้เราก็ สามารถที่จะต่อยอดความดังนั้น เมื่อฝรั่ง แขกเข้ามานักท่องเที่ยวเข้ามา มาประเทศไทยก็สามารถทั้งผู้ชายผู้หญิงก็สามารถมามาเรียนแม่ไม้มวยไทยเด็กๆเขาเขาเขาก็สนใจมากในมาเรียนแม่ไม้มวยไทย ตามค่ายต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วเขาก็แต่มีฝรั่งเยอะมากที่มามาซีเรียสมามานักมวยมามาเรียนแม่ไม้มวยไทยก็ทำให้ generate การท่องเที่ยวด้วย มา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 ท่องเที่ยวแล้วก็มาเรียนมาเรียนแล้วก็มาท่องเที่ยว
นอกจากนี้มีพระดำรัสถึงแนวโน้มการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ซึ่งผู้ประกอบการต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนไป
ตอนนี้เทรนด์การท่องเที่ยวมันก็มาทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน sustainable tourism ใช่ไหมการเราก็ต้อง โปรโมทแล้วก็ เหมือนเหมือนชักชวนให้ผู้ประกอบการเนี่ย สามารถปรับตัวไปได้ในในจัดการ การท่องเที่ยวการกิจการของเขาให้ให้เอื้อกับการท่องเที่ยวแบบแบบแบบที่รักธรรมชาติที่ รัก รักษาธรรมชาติ ทำให้ สิ่งแวดล้อมดีรักษาสิ่งแวดล้อมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง คอยคอย โปรโมท แนะนำแล้วก็ ส่งเสริมให้เขา ผู้ประกอบการ ทำการท่องเที่ยวแบบแบบ low carbon แบบแบบไม่ไม่การท่องเที่ยวกิจกรรมใดๆที่จะทำก็ไม่ไม่ส่งเสริมให้ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเยอะแยะมากมาย
โอกาสนี้ทรงสาธิตการวาดภาพและระบายสีบน Eco Paper ซึ่งเป็นกระดาษที่ผลิตโดยใช้เส้นใยจากมูลช้างในการทำเยื่อกระดาษ ทดแทนการตัดต้นไม้ มีกระบวนการผลิตแบบปลอดสารเคมี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสามารถเชื่อมโยงถึงแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นปางช้างทั่วประเทศ รวมถึงการใช้สีจากธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีผสม ซึ่งผลิตจากพืช ดิน และแร่ธาตุจากภูมิภาคต่างๆของไทย เช่นดินแดงขอนแก่น แก่นฝาง ใบมะม่วง คราม และยางรงทอง การเข้าร่วมงาน ไอ ที บี เบอร์ลินของประเทศไทยในครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเก้า มีการออกแบบคูหาผ่านแบรนด์ Amazing Thailand ภายใต้แนวคิด สาม ประการ ได้แก่ความยั่งยืนทางการท่องเที่ยว วัฒนธรรมไทย และดิจิทัล ด้วยการนำเสนอภูมิปัญญาไทย ในการนำเอกลักษณ์การทอผ้าย้อมคราม โดยการใช้โทนสีคราม ผสมผสานกับสีชมพูของดอกบัวแดง ในโทนสีกลีบบัว และสร้างการรับรู้ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องอาหาร โดยนำรูปแบบการห่อใบตองของขนมใส่ไส้มาใช้ในการออกแบบคูหาประเทศไทย รวมทั้งการนำเสนอเรื่องราวที่บอกเล่าอย่างไม่รู้จบ Amazing Thailand Your Stories Never End ผ่านการส่งต่อความรู้สึกที่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทย เกิดเป็นความทรงจำ ความประทับใจที่มีคุณค่าและไม่อาจลืมเลือน ภายในงานมีการนำเสนอข้อมูลสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวมูลค่าสูงภายใต้การยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยพัฒนา Shape Supply สู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนพร้อมนำผู้ประกอบการ เจ็ดสิบสี่ รายในพื้นที่กรุงเทพมหานครสุราษฎร์ธานีภูเก็ตพังงากระบี่ประจวบคีรีขันธ์ชลบุรีเชียงใหม่ตราดและระยองซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัลมาตรฐานหรือมีการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมอาทิสตาร์และรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยร่วมกิจกรรมส่งเสริมการขายกระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติผลักดันเป้ารายได้จากนักท่องเที่ยวชาวยุโรปนอกจากนี้ยังมีบูธกรุงเทพมหานครนำเสนอไฮไลท์สถานที่ท่องเที่ยวโดดเด่นการสาธิตการประคบทองลงบนกระเป๋า และการนวดแผนไทย โดยในช่วงเช้าวันเดียวกันมีพิธีเปิดคูหาประเทศไทยมีนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินประธานกรรมการททท.ผู้ว่าการททท.คณะกรรมการและผู้บริหารททท.เข้าร่วมในพิธี สำหรับสถานการณ์ท่องเที่ยวของไทยภาพรวมยังคงฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวไทยแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจำนวน หกล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าร้อยสิบสี่ คนสร้างรายได้จากการเดินทางท่องเที่ยว สามแสนสองหมื่นหกพันสามสิบสี่ ล้านบาทโดยนักท่องเที่ยวชาวยุโรปยังคงเป็นตลาดนักท่องเที่ยวคุณภาพที่มีการใช้จ่ายสูงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงคาดหวังว่าการเข้าร่วมงาน ไอ ที บี เบอร์ลิน สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแต่ละปีมีประเทศต่างๆจากทั่วโลกเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศจะเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยววางแผนและเดินทางมาท่องเที่ยวยังประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นและบรรลุถึงเป้าหมายที่ตั้งเป้าไว้สำหรับนักท่องเที่ยวชาวเยอรมนีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายตัวร้อยละ หนึ่งร้อย ถือเป็นตลาดหลักในภูมิภาคยุโรปของไทยที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวสูงสุดอันดับที่ สิบสี่ ของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยทั้งหมดและสูงเป็นอันดับที่สามของภูมิภาคยุโรปโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันแรก เวลา สิบนาฬิกาสามนาทีวันนี้ที่อาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมหาวิทยาลัยรามคำแหงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันแรก ในการนี้สภามหาวิทยาลัยมีมติมอบปริญญามหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สิบสอง คนโดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกเข้ารับปริญญาบัตรทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายจำนวน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าบัณฑิตทั้งหลายได้ผ่านการศึกษาเล่าเรียนในแบบที่เปิดโอกาสให้แต่ละคนได้ศึกษาค้นคว้าอย่างอิสระมาแล้วคงจะทราบตระหนักทั่วกันแล้วว่ายิ่งระบบการศึกษาของมหาวิทยาลัยให้อิสรภาพมากเท่าใดผู้เข้ามาศึกษาก็ต้องยิ่งควบคุมบังคับตนเองมากขึ้นเท่านั้นเพื่อให้เอาใจใส่จดจ่อและขยันหมั่นเพียรในการเล่าเรียนได้โดยตลอดอาจจะทำให้สำเร็จการศึกษาตามเวลาที่กำหนดได้ดังที่ตั้งใจการควบคุมบังคับตนเองดังกล่าวนี้แท้จริงก็คือวินัยในตนเองซึ่งมีคุณอย่างมากแก่การดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้ประสบความสำเร็จผู้ที่มีวินัยในตนเองย่อมสามารถบังคับควบคุมตนเองได้ให้ประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีที่ถูกต้องที่สมควรประพฤติปฏิบัติทำให้ชีวิตและกิจการงานดำเนินไปได้อย่างเป็นระบบอย่างถูกต้องเที่ยงตรงและบรรลุถึงผลสำเร็จที่มุ่งหมายโดยสมบูรณ์ทันการทันเวลาจึงขอให้บัณฑิตทุกคนรักษาวินัยที่ได้อุตส่าห์สร้างสมมาด้วยดีแล้วนี้พร้อมทั้งสร้างเสริมให้ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นตลอดไป